โอเค อ่ะ สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเนาะ วันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการสอน plc เนาะ ถึงขั้นตอนการสอนแล้วก็คือ วันนี้จะสอนทบทวนในเรื่องสระนะครับ ทั้งหมดที่แก้ไขปัญหานักเรียนก็คือสระอาสระอีสระอูสระเอ แล้วก็สระโอ แต่ตอนนี้ก็คือแบบทำแผนรวบรวมไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีข้อบกพร่องตรงไหนก็เดี๋ยวให้กรรมการช่วยชี้แนะนะครับ อ่ะนักเรียนครับทบทวนก่อนอื่นนะครับครูชูสระให้นักเรียนดูอันนี้คือสระอะไร
สระอา
อ่ะสระอาเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงยาว
แล้วสระอาอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
ข้างหลัง
อ่าข้างหลังอันนี้คือสระอะไร
สระอี
อ่าสระอีอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
ข้างบน
ข้างบนเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงยาว
อีเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงยาว
เสียงยาวอ้าวต่อไปอีกอันนึงนี่คือสระอะไร
สระอู
สระอู เสียงสั้นเสียงยาว
ใช่เหรอขอไข่
สั้น
<laughs> อ่ะสมมตินี้อ่ะเสียงสั้นเสียงยาวสระอูอ่ะฟังครูสระอู
สระ
เสียงสั้นเสียงยาว
เสียงยาว
เสียงยาวอ่ะต่อไปอันนี้คือสระอะไร
สระ
สระอะไรครับวันนี้ สระอะไรครับ สระเอ อยู่ด้านไหนของพยัญชนะสระเอ
ข้างหน้า
ข้างหน้า อ่ะอีกสระนี้นี่คือสระอะไร สระ สระ สระอะไรครับ สระโอ อยู่ตรงไหนของพยัญชนะสระโอ
ข้างหน้า
ข้างหน้าถูกต้องอ่ะทีนี้ครูจะลองผสมสระให้นักเรียนดูแล้วนักเรียนอ่านตามครูแล้วเดี๋ยวครูจะเรียกให้นักเรียนออกมา อันนี้ตัวอะไร
กอไก่
กอไก่เอาสระอามาใส่อ่านว่า
กออากา
กออากา แล้วถ้าเกิดเอาสระอีมาใส่อ่านว่า
กออีกี
แล้วถ้าเกิดเอาสระสระอูมาใส่อ่านว่า
กออูกู
เอาสระเอมาใส่อ่านว่า
กอเอเก
กอเอเกเอาสระโอมาใส่อ่านว่า กอโอ
โก
อ่ะกอโอโกอ่ะทีนี้ขอตัวแทนหนึ่งคนมาหมุนวงล้ออ่ะตัวแทนหนึ่งคนใคร
โอ้
ใครหนึ่งคน
โอ้
อ่ะหมีภูอ่ะหมีภูหมีภูวงอันนี้เราก็ให้เพื่อนอ่านนะอ่ะนี่คือวงล้อสระอาอ่ะหมีภูหมีภูเลื่อนวงล้อให้เพื่อนอ่านพร้อมกันอ่านเลื่อนอย่างนี้อ้าวอันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรหมุนมาขอไข่กับสระอาอ่านว่า ขออะไรครับดังๆ
ขออาขา
ขออาขาอ่ะหมีภูเลื่อนไปเอง
เออข้าวตังเก่งมาก
อันนี้อะไรครับตออะไร
ตออาตา
อ้าวตออาตาอ่ะหมีภูเลื่อนไปอีก
ตออาชา
หาชออาชาอ่าโอเคเก่งมากอ่ะพิมพ์พิมพ์มาหมุนสระอีอ่ะสุ่มสักสองคนนะ พิมพ์หมุนสระอี อ่ะพี่หมุนสระอีอ่ะพี่หมุนให้เพื่อนดูสิลูกอ่ะนี่คือสระอีพอ
วอ ไอ
อ่ะ ตอนนี้หมีภูเก่งขึ้นแล้วนะอ่ะพิมพ์หมุนมาตรงวอแหวนอ่านว่าอะไรทุกคน
วออาวา
เออสระอีวออะไรครับวอ
อ่า วออี
วออีวีอ้าว หมุนมาผอพึ่งตัวอะไร
หอหีบหรือเปล่า
พออูพออีพี
ผออีผีอ่ะตรงนี้
หอหีบได้
พออี
พี
พีโอเคเก่งมากขอบคุณพิมพ์อ่ะทีนี้
เดี๋ยวพี่พี่เคยสอนแล้วมันไม่อ่านแล้วนะ
เดี๋ยวครู ครูจะหมุนแล้วก็
มันไม่อ่านมันบอกว่าพี่พี่
ครูจะหมุนแล้วครูจะเรียกนักเรียนออกมาอ่านสะกดมาเขียนสะกดคำกับกระดานนี้ทีละคนนะอ่ะทีนี้ทีนี้อ่านนักเรียนดูอ่ะมาพร้อมนะอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นพยัญชนะฝั่งนี้จะเป็นสระนะครับให้หยิบมาผสมกระดานนี้อ้าวพิมพ์
อ่านไม่ได้
อ่านทุกคนอ่านว่าอะไร
ตออาตา
อ่ะพิมพ์มาสะกดคำตออาตาบนกระดานนี้อ่านเลือกไปเลยผสมมีตัวอะไรบ้าง
ก็เก้ามา
อ่ะอ่ะแปะบนกระดานเลยแปะบนกระดานก่อนอ่ะแล้วเอาอะไรใส่ เอาสระอาไว้ตรงไหน
ข้างหลัง
ถูกไหมทุกคนพิมพ์อ่านให้ฟังที่อ่านว่า
ตอ
อ่าถูกต้องอ่าต่อไปต่อไป
เออ เอาแล้วใครจะเป็นคนเก่งอีก
อ่าต่อไปกัปตันอันนี้อ่านว่าอะไร
คออูปู
อ่ะปอปูอ่ะกัปตันมาสะกดปออูปูสิลูก
เอาอะไรยังไง ลองเสือที่ครูยิ่งมองไม่เห็นเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างที่กออู
อ้าว อ่ะปอปลากับอะไรปอปลากับเอออ่ะแปะไปบนกระดานสีอ่ะปอปลาแล้วก็สระอะไรครับ
เออไหนดูสิ ครูมองไม่เห็นเลย โอ้ครูมองไม่เห็น
อ๋ออันนี้มันไม่ค่อยติดอ่ะโอเคอยู่อ่ะกัปตันอ่านให้เพื่อนฟังสิอ่านว่า
ปออูปู
ถูกไหมครับทุกคนอ่านตามกัปตัน็
โอ้ตบมือให้กัปตันหน่อยเร วเก่งมากเล้
โอ เก่งมากอ่ะต่อไปเอาสระอีบ้างอ่ะสระอีบ้างอ่ะต้นกล้าผมขอต้นกล้า
ย อ่า เอาต้นกล้าสิ
ต้นกล้าอ่านก่อนครับ
สู้กัปตันได้ไหม
อ่ะต้นกล้านี่คำว่าอะไร สระอีดอเด็กกับสระอีอ่านว่า
ดอ
ดออ่ะดออีดีไหนผสมคำซิอ่ะดอเด็กไปผสมซิอ่ะผสมให้ครูดูซิอ่ะผสมอ่ะแปะบนกระดาน อ้าวดออีดียังไงสระอีอยู่ด้านไหนของพยัญชนะ เออด้านบนอ่ะสะกดซิอ่ะสะกดว่า
เออ
อ่ะดออีดีทุกคนสะกดด้ออีดีพร้อมกัน
ได
ดอ อี
อ่ะต่อไปหมีภูเปลี่ยนเป็นสระโอบ้างเปลี่ยนเป็นสระโอบ้างอ่าหมีภูอ่านว่าอะไรครับ
เก่งมาก
ตออูตู
อ่าสะกดตอโอโตให้ครูดูซิอ่าตอโอโตตอเต่ากับสระอะไรนะ อ่าดูซิอ่าอาจจะผสมคำซิ อ่าตอเต่ากับสระ ตอเต่ากับสระ
โอ
โออ่ะหันไปให้เพื่อนดูซิว่าถูกไหมตอโอ
โต
โตอ่ะสะกดให้เพื่อนฟังตอโอ
โต
โตทุกคนถูกไหมครับ
ทู
อ่ะปรบมือ้อ่านะครับ
โอ เก่งมากปหนึ่งมือเก่งเลย
อ่ะทีนี้ทีนี้เดี๋ยวครูประเมินที่หลังแต่ครูขอประเมินการเขียนสักสองคำอ่ะรีบเขียนต้องเขียนชื่อนะครับดูซิว่าเราจะเขียนได้ไหมอ่ะคำที่หนึ่งอย่างรวดเร็ว
ฟังฟังฟังตั้งใจฟัง
คำที่หนึ่งนะครับดูนะ
ตั้งใจฟัง
ไม่มีมีดินสอไหมไม่มีดินสอเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตหยิบดินสอสักครู่ครับ
ตั้งใจฟังก่อน ตั้งใจฟังนะ
อ่ะขอสุ่มตัวอย่างสักห้าคำก่อนนะเพื่อความรวดเร็วคำที่หนึ่งคำว่ากา
กา อุ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังต้องกดในใจเดี๋ยวต้นกล้าได้ยิน
เอากาสะกดเลยนะ เออเอาคำที่สองคำว่าตา
เออ อ่า ตา
เอาคำว่าตา
ตา เออ
ตาเอาตาเขียนไงตา
ปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้
เอาไม่เป็นไรอ่ะเขียนซ้ำเลยเขียนซ้ำเลย อ่ะเขียนซ้ำให้มีหัวเอออ่ะขีดทิ้ง อ่ะขีดนั้นทิ้งอ่ะแล้วก็นั่นอ่ะอ้าวคำที่สี่คำว่าดีมีสระอีคำที่สี่คำว่าดี
ดี สาม
เอ้ยขอโทษคำที่สามอ่ะหนูเขียนคำที่สามถูกแล้วอ่ะเขียนคำว่าดีมีสระอีอยู่ข้างบนแล้วนะทีเนี้ย
เอ้า
มีสระอีอยู่ด้านบนแล้วเออ เหมือนมีร่มแล้วฝนหยดหนึ่งเม็ดกลายเป็นสระอี
ไป
อ้าวคำที่สี่คำว่าอี
เออ
อีมีตัวอะไรสะกดสิอี เอออ่ะมีผู้เอาอ่านกับตัวอะไรมีผู้ สระอีอ่ะถูกแล้วกับตันถูกแล้วอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไรเอ้อ
โอ กัปตันเก่ง
ต่อไปมีสระอูนะสระอูนะสระอูอยู่ด้านล่างของพยัญชนะเอาคำว่าอะไรคุณหยิบคำว่า อ่าเขียนหออูหู ตอนนี้มีภูเก่งขึ้นเลยบึดเลยนะฮะ อ้าวหออูหูสะกดไปหออูหูเร็วๆหออูหู อ้าวต่อไปเก่งมากอันนี้ครูชูมือทำว่าอะไรคำว่าอะไรชออูชูเอาเขียนชออูช
เดี๋ยวเดี๋ยวหมีภูได้ไปสอนชานนท์ได้
ู เริ่มเก่งเขาเก่งแต่ว่าคือเขาอาจจะแบบยังจำอะไรไม่ได้นิดนึง
จำรูปไม่ได้
อ้าวต่อไปเป็นสระเออยู่ด้านหน้าเอาคำว่ากอเออคำว่าเก
ยังไงเอ่ย
อ่าต่อไป สระเออยู่ด้านหน้า สระเออยู่ด้านหน้าของพยัญชนะ ต่อไปคำว่าเจสระเอหางสั้นทุกคนนี่นี่นะอะสระเออ่ะเนี่ยคือสระเอ นะครับ อ่ะต่อไปคำที่แปดคำว่าเจ คำที่แปดคำว่าเจ เอออ่ะเขียนไป อ่ะกับตันไม่ทันคำที่เจ็ดคำว่าเก
เยอะ เยอะนะเนี่ยสิบคำเลยเนี่ยเบอร์หนึ่ง
อ่ะคำที่แปดคำว่าเจ
เยอะนะ
ต่อไปเป็นสระโอแล้ว สระโอตัวนี้นะต่อไปเป็นสระโอตัวนี้จะต้องอยู่ด้านหน้าพยัญชนะอันนี้แอบบอกแนว <laughs> นะเอาคำว่าโบ เนี่ยที่ติดหัวเรียกว่าอะไรโบ อ่ะบอโอโบอ่ะต่อไป
เขียนที่หมีภู
อ่ะมีผู้เขียนจริงสะกดแล้วก็เขียนลูก
สะกดแล้วเขียนสระโอข้างหน้าก็มี
อ่ะสระโอ นี่คือสระโอแบบนี้อยู่ด้านหน้าพยัญชนะอ่ะสะกดโบ อ่ะต่อไป เดี๋ยวก่อนรอตันก่อน อ่ะคำสุดท้าย
หมีภูเขียนนะโบ
อ่ะ
เขียนสิ
คำสุดท้ายคำว่าโอ คำสุดท้ายคำว่าโอ อ่ะไม่ได้เดี๋ยวครูเก็บแล้วนะ เอาไม่เป็นไรเอาพอก่อนทีนี้ประเมินอ่านทีละคนอ่ะพิมพ์พิมพ์อ่านให้ครูฟังซิคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรสะกดคำดังๆอ่ะคำที่สอง คำที่สาม กับสระอี อ่ะพูดดังดออะไร อ่ะต่อไป อ่ะต่อไปสระอู อ่ะต่อไป อ่ะต่อไปสระเอ อ่ะต่อไป อ่ะต่อไปสระโอ ตัวอะไร อ่ะถูกต้องต่อไป อ่ะงั้นสุ่มอีกคนนึงอ่ะสุ่มคนนี้อ่ะสะกดคำดังๆอ่านว่าอะไร
สุ่มแบบเจาะจง
อ่ะอะไรต่อ
เรียกสุ่มแบบเจาะจง
อ่ะสะกดดังๆอ่ะต่อไปสระอีอ่านว่าอะไร
ดออาดา ออีอ
อ่ะต่อไป
ี หออูหู
อืม
จออูจู
อ่า
กอเอเก
อ่า
จอเอเก
อ่า
บอเอ
สระโอ
บออูโบ
อ่ะต่อไป
อโอโอ
อ่ะเอาตันคำนึงอ่ะตันอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
อ่า
กออากา
อ่ะต่อไปอันที่สองอันนี้อ่ะอันที่หนึ่งคำว่าอะไร
โอ้เก่ง
กออากา
กออากาอ่ะ อันนี้
กออาดา
อ่ะโอเค
เก่งมาก
อ่ะคนนี้คนนี้คนนี้สักคนหนึ่งอีกอีกสักสองอันอันนี้อ่านว่าอะไร อ่ะต่อไปนี้ อ่ะต่อไปนี้ อ่ะต่อไป อ่ะโอเคนะครับอ่ะเยี่ยมมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราสรุปเราสรุปกันเพราะฉะนั้นสรุปกันว่าอ่ะทุกคนบอกครูซิว่า ทุกคนบอกครูสิครับว่าอ่ะสรุปเลยสระอู สระอูเสียงสั้นเสียงยาว
เสียงสั้น
อ่ะลองออกเสียงดิ
อืมสระอูเสียงอ่ะฟังเสียงครูสระอ
อูลองูออกเสียงดิ
สั้นหรือยาว
ย
ย
เสียงยาวส
าว
าโอเค
ระอูอยู่ตรงไหนของพยัญชนะสระอู
ข้างล่าง
ข้างล่างแล้วถ้าเกิดเป็นสระอาล่ะสระอาเสียงสั้นเสียงยาว
ลองสิ
ยาว
เสียงยาวอยู่ตรงไหนพยัญชนะสระอา
ข้างหลัง
ข้างหลังต่อไปเป็นสระเอสระเอเสียงสั้นเสียงยาว
เสียง
ฟังเสียงครูเอ
เอาลอง ลองพูดสิลองพูดสิ
เสียงสั้นเสียงยาว
เสียงยาว
ยา
เสียงยาวถ้าเกิดครูเอากอไก่มาใส่อ่านว่า
กอ
กอเอ
นี่คือสระเอเอากอไก่มาใส่อ่านว่า
กอเอ
กอเอเกเอาตอเต่ามาใส่อ่านว่า
กอเอเต
ตอเอ
เอาดอเด็กมาใส่อ่านว่า
ดอ
ด
อ้าวต่อไปสรุปไม่ได้นะอ่ะต่อไป นี่คือสระอะไร
อะไรอี
อ่ะสระอีตรงไหนของพยัญชนะ
ข้างบน
ข้างบนถ้าเกิดเอาออ่างมาใส่อ่านว่า
ออีอี
เออออีอีถ้าเกิดเอาบปอปลามาใส่อ่านว่า
ปออีปี
อ่ะสระสุดท้ายสระโออ่ะสระโอเสียงสั้นเสียงยาวออกเสียงโคโอ โอ นี่คือสระโอ เอากอไก่มาใส่อ่านว่า
ปอโอโก
กอโอโก เอาออ่างมาใส่อ่านว่า
ปอโอโอ
อ่ะสรุปซิว่าสระโออยู่ด้านหน้าหรือเอ้ยอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ
ข้างหน้า
ข้างหน้านี่คือสระอา อี อู เอ โอเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเอง โอเคขอบคุณครับ
พอนะ
ครับ